Hi Hi Hi
ฮัล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผม พวกเรา
สี่โพธิ์ดำ โอ้โห
โอ้โหต้องบอกเลยว่า
วันนี้ครับ มาก
ครึกครื้นครึกครื้น
คนเยอะมากๆนะวันนี้นะฮะ
ครับผมบอกเลยว่า ตอนแรกเขาบอกว่าวันนี้มางานเกี่ยวกับต้นไม้พฤกษานะฮะ
ครับ
ครับ
นี่เห็นแต่คนไม่เห็นต้นไม้สักต้นเลย ผู้คนเยอะแยะมากมาย
มีงานอยู่ด้าน
ครับ
มีงาน
มี
หลัง
อยู่ด้านตรงนู้นนะฮะ
ด้านหลังนะครับผม มีงานแบบว่าจัดนิทรรศการแล้วก็มีการประกวด
ครับผม
อ่ะ
ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ
ครับ
ไปเดินชมกันได้
ผมจัด ใช่ครับผม
ครับผมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีด้วย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะฮะวัน
ค่ะ
ผม
นี้โอ้โหวันนี้คนเยอะแยะมากมาย
สบายดีกันไหมครับ
เอ๊ะ
มากันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย5 โมง
มาตั้งแต่เช้าด้วยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้ามาทำอะไรครับ
เขาอาจจะมาซื้อข้าวกิน
เอามารอน่ารักมาก
อ้าวแล้วงานเมื่อกี้ที่วิ่งมาล่ะจ๊ะ
มาอะไรก่อน
คุณอย่ามาบอกว่ามารอเพราะเมื่อเช้าคุณไปพาราไดซ์กันมาก่อนนี้
เอาไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
คุณไปที่ไหนกันมาก่อนหรือเปล่า
นะครับ
คุณไปที่ไหนกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเขาบอกไม่ได้ไป
ไม่มี ครับ
ด้านบนด้านบน
นี่คุณดู เสื้อผ้าผมนี่จัดมาเพื่อพฤกษานนท์โดยเฉพาะนะครับนี่
อ๋อ
เขาบอกว่าให้แต่งเป็นธีมอะไรนะวันนี้
นี่ดูพี่แก้มครับเขียวทั้งตัวดู
ธีม
อ๋อหมายถึงชุดเหรอ
ชุด
ครับผมชุดครับชุด
แหม นี่ก็จัดมาเพราะว่าเป็นงานแบบเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ฉันถูกตรงธีมมาก
อันนี้คือต้นไม้ยังไงครับ
เป็นเฉพาะตัวต้นครับ
อ้าวแล้วดอกอ่ะ
อ๋อ
ความดอกนี่อยู่ในจิตใจเยอะมาก
ไม่เอา
ไม่เอา
ครับผม
หมายถึงว่าความสดใส
นี่ไง
เป็นคนสดใส
ความสดใสเหมือนดอกไม้บ
อ่า
ดอกไม้
าน
เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิด
ครับ
นะครับหลายคนที่ดูรายการสีโพธิ์ดำคิดว่าตั้มเป็นนะครับผมจริงๆแล้ว
เหมาะ
ครับ
ครับ
ตั้มเป็นนะครับผม
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายนี่แหละ
ครับ เป็นผู้ชายครับ
นี่ก็ไปตอกย้ำกันเหลือเกินนะฮะนี่ก็แต่งตัวมาให้เข้ากับงาน
นี่
เออ
พี่โดมดีกว่าพี่โดมนี่แต่งตัวสไตล์ไหนครับ
เขาบอกว่าให้แต่งเป็นแบบผู้ดีอังกฤษ
เออ
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี
นะครับ ดีป่ะ
ดีงามดี
ดีไหม ดี ชอบหมวกมากเลยอ่ะ
ขออย่างเดียวอย่าถอดหมวก
ครับผมเพราะว่า
อ้าวแหมถ้าพูดขนาดเนี้ย
อย่ามายุ่งกับหมวก
ถ้าพูดขนาดเนี้ย
เนี่ย
ต้องถอดแล้วเหรอพี่
อย่ามายุ่ง
คุณนี่
อย่ามายุ่ง
เพลงแรกเราก็เริ่มตีกันแล้วเหรอ
ไม่เอา
ยัง
จริงๆแล้วต้องบอกว่าพวกเรานะคะดีใจมากๆที่ได้มางานในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ถูกต้อง
ครับ
ที่ให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายทั้งชั้นนี้เนาะชั้นหนึ่งเลยชั้นโอ้โห
ใช่
ชั้นบนด้วย
ดูสิมองขึ้นไป
ชั้น2 ชั้น3รวมถึงชั้นใต้ดินด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
มีใต้ดินด้วยเหรอ
ครับผม
ชั้นใต้ดินด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ด้านหลัง
น่ารักมาก
มากนะครับผม
ด้วย
เลย
ก็วันนี้พวกเราก็มาแค่นี้นะ
สวัสดีนะครับ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
คุณพี่ด้านหลังนี่กะว่าจะดูตูดพวกผมทั้งโชว์เลยเหรอฮะ ไม่กะว่าจะมายืนข้างหน้ามาอะไร
ย้ายมาดู
พี่เขาก็
ตรงนี้
ได้นะครับ
จะหา
เลยเหรอฮะ
ผม
ช่องไง
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
หาช่องไง
สวัสดีครับเอาล่ะ
น่ารักมาก
วันนี้มีเพลงมาฝากเยอะเลยครับผมนะครับผม
เยอะมาก นี่ผ่านไปแล้วกี่เพลง
ผ่านไปครึ่งโชว์แล้วผ่านไป
นี่ไม่รู้จริงหรือว่าอะไร
เพิ่งเริ่มเอง
เพลงเดียวเพลงเดียวก็
เพลงเดียว
เช็คทุกคนว่าตั้งใจฟังเราหรือเปล่า
ใช
ครับผม
่
เอางี้ใครร้องคนแรก
อันนี้จะแยกเดี่ยวๆเลยเหรอ
ใส่แว่นเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่แว่นทำไม
ทำไม
ทักตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้ว
ทำไม ที่พี่โดมใส่แว่นพี่ไม่เห็นหันไปถามบ้างเลย
ตาม
ทำไมผมใส่แว่นนิดหน่อยทำไมถึงหันมาถามผมว่าใส่แว่นทำไม
เดี๋ยวพี่ไม่ใส่พี่ก็ตกเวทีดิพี่มองไม่เห็นนะเนี่ย
เดี๋ยว
แว่นสายตานี่แว่นสายตา
อ่ะผมถอดก็ได้
เออ
ก็
นี่น้องเขาตัดผมมาใหม่นะทุกคน
อ๋อ ครับผม
ทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร
เฮ้ย
เป็นทรงหน้าหมาครับผม
หน้ามาเฮ้ยพอถอดแล้วใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า
ใส่เหอะ
อ้าว
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็นสายตาผู้คน มาร้องเพลงแล้วก็ต้องมีแบบว่า
อ่ะ
eye contact นิดนึง
อ่ะถ้าถอดแว่นก็พร้อมแล้วแสดงว่า
ร้องเพลงดีกว่า
พร้อมแล้วครับพี่
งั้นให้ร้องก่อนคนแรกเลยแล้วกัน
ฝากแว่นไปเก็บด้วยแล้วกัน
อ่ะได้
ได้ครับ
โอเค
อ่ะสรุปคือให้น้องร้องคนแรกใช่ไหม
ให้ตั้มก่อนใช่ครับ
ผมร้องก็ได้
โอเค
ขอเสียงปรบมือขับไล่ทั้ง3ท่านด้วยฮะ
ครับผมขอเสียงให้ตั้มด้วยครับผม
ตั้มครับผม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม ขอบคุณมากครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะฮะที่วันนี้มากรี๊ดให้ฟังกันวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีฮะ นี่จะไม่ฟังร้องเพลงกันหรือไร เพลงแรกวันนี้นะฮะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการได้มาเจอกันมันโชคดีมากๆนะฮะเป็นซิงเกิลของผมด้วยนะฮะประกอบซิทคอมเรื่องบางรักซอย9ใครเคยดูมั้งฮะ โอ้โหประมาณ 90% ไม่เคยดูนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมถ้าไม่เคยดูงั้นลองฟังเพลงนี้ดูครับผมคือคำว่ารักเธอครับ แม้โลกกว้างใหญ่ผู้คนตั้งมากมาย เรายังไม่มาพบ จากเคยเหินห่างสองคนที่คิดต่าง เรายังได้เรียนรู้ยังไงฉันแค่เพียงอยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะไม่เคยจะสุขใจเหมือนอย่างนี้แม้ฉันอาจจะดูไม่เหมือนใครแต่ฉันก็รู้ใจที่ฉันมี ใครร้องได้ช่วยกันอยากบอกกับ ที่มีความยิ่งใหญ่ ที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ว่าคือคำว่ารัก โปรดฟังฉันหน่อยมองตาของฉันหน่อย แล้วเธอก็จะรู้ เก็บไปคิดหน่อยถามใจเธอสักหน่อย ว่าเธอรังเกียจไหม แค่ฉันแค่เพียงอยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะไม่เคย จะสุขใจเหมือนอย่างนี้แม้ฉันอาจจะดูไม่เหมือนใครแต่ฉันก็รู้ใจที่ฉันมี ทุกคนอยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหนที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ว่า สุดยอด คือคำว่ารัก อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหนที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ คือคำว่ารัก